สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะอ่ะมาราศีพิจิกขาเห็นไหมคะมีใช้ไพ่อะไร ถ้าใครเป็น FC บอกว่าจะรู้เลยไพ่สีชมพูสีชมพูไพ่สีชมพูจากราศีนะคะ ดูดวงราศีโดยเฉพาะเรามาดูดวงคนโสดประจำราศีพิจิกกันค่ะ ใครโสดนะคะ มาคลิปนี้ถูกต้องแล้วหนุ่มโสดสาวโสด ความรักของคุณในมิติชายรักชายหญิงรักหญิงชายหญิงดูคลิปนี้ได้ไม่มีปัญหาค่ะ ถ้าคุณยังคงโสดอยู่ ท้ายคลิปนะคะ เรามีวิธีแก้เคล็ดดวงชะตานะคะ ในเรื่องของการติดวิบากกรรมความรักเป็นโสดนานเป็นโสดแล้วเจอความรักผิดหวังซ้ำซากประจำเดือนตุลาคมนี้เราจะแก้เคล็ดแบบไหนให้เสริมดวงของเราราศีพิจิกนะคะ รวมถึงเสน่ห์ของคุณวนเวียนอยู่ที่ใดในร่างกายของคุณหยิบยกออกมาให้เพื่อโชว์มันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันท้ายคลิปนะคะอ่ะชาวราศีพิจิกเปิดใจกว้างๆนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงคนโสดแต่ไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิด ดังนั้นคลิปนี้มีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดเลยก็ได้นะคะ หรืออาจจะเกิดขึ้นกับคุณถึง 100% เลยนะคะ ความรักนะคะ มันเป็นอะไรที่เกี่ยวเนื่องกับกรรมสัมพันธ์ บุญสัมพันธ์ ฟ้าลิขิตพรหมลิขิตด้วย ดังนั้นฟังไว้เป็นแนวทางค่ะ ถึงแม้คุณจะราศีพิจิกเหมือนกัน คุณยังมีเรื่องของลัคนาราศีนะคะ ฐานบุญฐานกำเนิดภพชาติ เกี่ยวพันนะคะ กรรมสัมพันธ์ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเนี่ย เป็นคำนี้มันถูกต้องเลย เราไปสัญญาอะไรไม่เหมือนกันหรอกค่ะ ภพชาตินี้บางคนมีความรักบ่อย บางคนไม่มีเลย บางคนขึ้นคานด้วยซ้ำไป บางคนมีเดี๋ยวเลิก เดี๋ยวมี เดี๋ยวมีอ่ะ เพราะอะไร แต่มีไม่ดีก็มีนะคะ มีแล้วดีแต่อยู่ไปสักพักเลิกก็มี เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับบุญกรรมจริงๆค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าความรักของชาวราศีพิจิกในเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2564-2021 หนุ่มโสดสาวโสดใครหนอจะโชคดีได้มีความรักและใครหนอวิบากกรรมปิดประตูหัวใจของคุณนะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มี Hanged Man มี The Sun นะคะ มีความย้อนแย้งในตัวเองอีกแล้ว ราศีพิจิกนะคะ คุณมีความรักมักจะไม่ได้ใช้เวลากับความรักนั้นๆ นั่นหมายความว่าความรักของคุณอาจจะมาจากแดนไกล ความรักของคุณอาจจะอยู่คนละที่คนละทาง แต่แหม ถึงอยู่จังหวัดเดียวกัน อยู่ที่เดียวกันก็เหมือนมีเวลาที่จะสื่อสารให้กันน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นความรักของคุณมันจะเป็นความรักที่แบบเรียนรู้แบบพูดคุยเหมือนใช้เวลาหรือค่อยๆเป็นค่อยๆไป เจอเขาแค่สัปดาห์ละครั้ง แต่มีความรู้สึกชอบคนนี้จังแอบมันเป็นเอาอย่างนี้ละกันมันมีทั้งหมด3มิติความสัมพันธ์นะคะ ราศีพิจิกขาบางดวงบางเกณฑ์บางวาสนาจะเจอคำพยากรณ์ที่1คือแอบรักแอบชอบแอบปลื้มแอบปิ๊งแต่มีเวลาที่จะเจอกันน้อยนะคะ มีเหตุให้โคจรมาเจอกันน้อย แต่มันเหมือนมันเป็นความสุขมันอบอุ่นหัวใจมันเป็น energy มันชาร์จพลังให้กับชาวราศีพิจิกอย่างดีเลยทำให้คุณมีกำลังวังชาที่จะมาทำงานหรือเล่น Facebook ไปเจอใน Facebook ไปเจอใน Twitter IG อะไรก็ตามแต่แหมมันเป็นความสุขที่มีการกดไลค์กดว้าวกันเหลือเกิน มันจะเป็นความรักแบบเด็กๆ ความรักเล็กๆน้อยๆ ความรักแบบใช้เวลา ความรักแบบเพิ่งเริ่ม เพิ่งจีบ แอบปลื้ม แอบหยอด ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นความรักตะมุตะมิค่ะ ไม่ชัดเจน แต่ก็ทำให้เรามีความสุขนะคะ อ่ะมิติที่ 2 บางดวงบางเกณฑ์บางวาสนาละชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์พบเจอความรักนะคะจากกลุ่ม ที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายที่มีลูกติดพ่อม่ายแม่ม่ายมีลูกติดมีเกณฑ์เข้ามาวนเวียนกับความสัมพันธ์ของเรามีเกณฑ์เข้ามาจีบมีเกณฑ์เอาลูกเป็นสื่อกลางมีเกณฑ์ในเรื่องของการเอาผู้เยาว์หรือว่าเอาเด็กๆเอาน้องๆเนี่ยนะคะลูกๆมันมีความน่ารักแล้วเราไปชอบลูกเขาแล้วก็กลายเป็นชอบพ่อเขาหรือไปชอบแม่เขาขึ้นอยู่กับคุณอยู่ใน สถานะเพศใดนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะหรือถ้าเป็นชายรักชายคุณก็จะอาจจะไปหลงไหลได้ปลื้มผู้ชายคนนึงนะคะที่เขาอาจจะมีเกณฑ์เรื่องของการรับบุตรบุญธรรมมาเลี้ยงนะคะแล้วคุณก็รู้สึกปลื้มจังเลยหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะก็สานสัมพันธ์กันเกิดขึ้นมีการพูดคุยกันเกิดขึ้นนะคะนั่นหมายความว่าคุณมีเกณฑ์พบเจอคนที่มีเขาเรียกว่ามีลูกติดนะมีลูกบุญธรรมนะคะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ในลักษณะแบบนี้นะคะและ3ค่ะชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์ดวงบอดด้านความรักนะคะเพราะเลือกที่จะถือศีล นี่ ถือศีลปฏิบัติธรรมตัดสินใจที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะงดละเลิกความรักหรือว่าเกิดความสัมพันธ์ใหม่ๆในช่วงของเดือนตุลาคมอาจจะถือศีลกินเจอาจจะทำบุญทำอะไรก็แล้วแต่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ปรารถนาความรักต่อให้มีใครมาจีบคุณคุณก็ไม่ได้คิดหรือโฟกัสหรือมองเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกบางดวงมีการหันเหไปทางพระพุทธศาสนาหันเหไปการถือศีลหันเหไปในเรื่องของอย่างอื่นมากกว่าความรักทำให้มีดวงลักษณะที่3เกิดขึ้นนะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าทั้ง3ดวงชะตาเนี่ยพื้นฐานของชาวราศีพิจิกเนี่ยมีพื้นฐานอะไรอย่างคุณได้เจอ3เคสแบบนี้แล้วนะคะหรือว่าคุณจะเป็นใน3เคสแบบนี้แต่พื้นฐานมาตรฐานของชาวราศีพิจิกยังสูงอยู่ในเรื่องของการเงินค่ะคนที่จะเข้ามาในราศีพิจิกนะคะส่วนใหญ่ราศีพิจิกจะต้องโฟกัสที่การเงินโอเคเขาต้องมาอุปถัมภ์เราเขาต้องมีตังมานะอย่ามีหนี้มานะมาช่วยเหลือเราบ้างนะอันนี้แหละค่ะมันก็จะกลายเป็นมาตรฐานของชาวราศีพิจิกในการคัดกรองคนราศีพิจิกถูกหลอกยากค่ะเพราะมีไพ่ Judgment ค่อนข้างคิดเยอะมีเหตุมีผลเยอะนะคะแต่ถ้ามีเงินรวยๆมาราศีพิจิกแหมเหมือนจะเปิดทางโล่งให้เขาเข้ามาได้ง่ายๆอ่ะนี่ก็เป็นเหตุผลของชาวราศีพิจิกมองที่ทรัพย์เป็นหลักมองที่การอุปถัมภ์ค้ำจุนมองที่การช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมองเรื่องของหน้าที่การงานมองเรื่องของการเงินเป็นหลักก็เลยจะคัดกรองคนได้มากหน่อยนะคะก็อาจจะทำให้เข้ามาหาคุณยากแต่พอเข้ามาแล้วเนี่ยคุณก็จะเปิดใจค่อนข้างแบบเปิดใจเลยเรียนรู้เลยนะคะแล้วไม่กลัวเจ็บด้วยหมดรักครั้งนี้ก็พร้อมมีรักใหม่เลยแต่ขอให้มีคุณสมบัติในเรื่องของการเงินที่ดีนะคะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าชาวราศีพิจิกดวงคนบอดดวงบอดดวงปิดมันมีแฮงแมนมันมีสี่ดาบเนี่ยมันคือรอหาคนที่เจอไม่ได้หาคนที่ใช่ไม่มีราศีพิจิกก็เลยปิดประตูดวงความรักของคุณเองวิธีการแก้เคสดวงความรักของคนใครก็ตามที่ขึ้นคานมานานใครที่ก็ตามที่ขึ้นเป็นโสดมานาน รอแล้วรอเล่าไม่มีใครเข้ามาในหัวใจเลยนะคะ แนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับคนเจ็บคนป่วยคนตายโลงศพโรงพยาบาลนะคะ มูลนิธิที่เกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายศพผู้ป่วยที่เป็นสาธารณประโยชน์ ให้คุณทำบุญและโมทนาอนุโมทนาบุญให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ ในเรื่องวิบากกรรมความรักของคุณได้อโหสิกรรมไป แล้วคุณก็จะได้พบเจอความรักที่ดีค่ะ ลองทำดูนะคะ เพราะว่าหลายๆคนแล้วทำแล้วดีขึ้นนะ ทีนี้ชาวราศีพิจิกขาราศีเสน่ห์ การเจอแล้วณจังงัง การเจอเห็นคุณปั๊บตกหลุมรักปุ๊บปั๊บติดเลยนะคะ นั่นหมายความว่าชาวราศีพิจิก ราศีเสน่ห์ของคุณไปเสริมตรงไหน โห จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลยค่ะ ราศีพิจิกขาหนึ่งน้ำหอมของคุณต้องเป็นแนวสปอร์ต แนวกลิ่นสปอร์ต ออกกำลังกายเฟชชี่ใหม่ๆ หรือกลิ่นเด็กแรกเกิดอะไรเงี้ยให้คุณสอหากลิ่นสองกลิ่นนี้มาฉีดได้เลยนะคะ มันจะมีเสน่ห์ต่อตัวของคุณเองมากๆนะคะ แล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งอีกวิธีหนึ่งนะคะ เสน่ห์ของคุณนะคะ อยู่ที่ คราวนี้แปลกนะคะ อยู่ที่เขาเรียกว่าราศีไปตกอยู่ที่การแต่งตัว ไปอยู่ที่คือหน้าตาคุณยังไงก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าเสื้อไม่เสื้อผ้า ใช่เสื้อผ้าชุดที่คุณใส่ มันดึงดูดสายตา มันดูดีดูดี สีของคุณที่โดดเด่นในช่วงของเดือนตุลาคมไม่สนสีกาลกินีนะคะ สีประจำราศีสีประจำความรักของคุณคือสีเหลือง สีเหลืองใส่เสื้อเหลืองหรือว่าใส่อะไรที่มีสีเหลืองผสมเล็กๆน้อยๆ มันจะดึงดูดมากๆเลยนะคะ และแต่งตัวดูสปอร์ตสปอร์ต แต่งตัวดูสวยงามจะดึงดูดเพศตรงข้ามมากๆเลยนะคะ นี่คือราศีก็คืออยู่ที่การแต่งกาย ไม่ได้อยู่ที่โครงหน้าใบหน้าคุณทำให้มันสะอาดไปเถอะค่ะ แต่การแต่งกายคุณจะดึงดูดเพศตรงข้ามที่เขามีไลฟ์สไตล์ชอบแบบคุณได้นะจากเงาดีทีเดียวนะคะ มีหลายคู่ค่ะ ประสบความสุขความสำเร็จในคลิปคำพยากรณ์ของหมอว่าประจำเดือนเกี่ยวกับหนุ่มโสดสาวโสดหมอว่าดีใจด้วย มันอาจจะคำพยากรณ์หมอว่าเป็นส่วนหนึ่งค่ะทำให้คุณเปิดใจมากขึ้น แต่จริงๆแล้วดวงคุณมันเปิดมากกว่านะคะ และคนที่ดวงบอดก็มี เพราะว่ามัน ราศีพิจิกจะสมหวังทุกคนเป็นไปไม่ได้ดวงบอดหนึ่งเพราะคุณมีมาตรฐานในเรื่องการเงินสูงนะคะ กับ2คุณอาจจะไม่สนใจเองคุณอาจจะถือศีลในเดือนนี้นะคะ ก็เลยอาจจะปิดประตูหัวใจกะจะมันแล้วก็ไม่พะวะพะวงเรื่องของความรัก ก็เลยลักษณะก็คงจะเป็นโสดแบบตัดสินใจที่จะโสดเองนะคะ ก็เลยอาจจะไม่ได้ทุกข์ใจมากกว่าราศีอื่น นี่คือภาพรวมของชาวราศีพิจิก ฟังไว้เป็นแนวทางแชร์ไปเป็นวิทยาทานเป็นค่าครูใครแชร์ไปหมอว่าปรารถนาให้คุณพบเจอความรักที่ดี การให้มือผู้ให้สูงกับมือผู้รับ การให้คุณย่อมได้รับกลับมาเสมอ ไม่ว่าจะทิศใดทิศหนึ่งหรือทุกทิศทุกทางในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ